คาถาชินบัญชรสำหรับผู้ฝึกใหม่ ตอนที่ 4.12.10 ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาลจำนวน 74 รูป ลำดับที่ 32-35 ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชร 32 พระทันทิกาเถรี กล่าวว่า เราออกจากที่พักกลางวันบนภูเขาคิชฌกูฏ ได้เห็นช้างลงสู่แม่น้ำ แล้วขึ้นที่ฝั่งแม่น้ำจันทภาคาร นายควาญช้างถือขอแล้วร้องบอกว่า จงเหยียดเท้าออก ช้างทำตามคำสั่ง แล้วนายควาญช้างจึงขึ้นขี่ช้าง เราเห็นกิริยาช้างนั้นที่ตกอยู่ในอำนาจของมนุษย์ เป็นผู้ฝึกให้ช้างทำตามคำสั่งได้ เราจึงคิดได้ และเดินเข้าป่าทำจิตให้เป็นสมาธิ 33 พระอุพิรีเถรี พระพุทธเจ้าประทับนั่งในพระคันธกุฎี แสดงพระองค์แก่พระอุพิรีเถรีได้ตรัสพุทธภาษิตว่า อุพิรี เธอคร่ำครวญอยู่ในป่าว่า ลูกชีวาเอ๋ย ดังนั้นเธอจงรู้สึกตนก่อนเถอะ บรรดาธิดาของเธอที่มีชื่อเหมือนกันคือชีวา ถูกเผาอยู่ในป่าช้านี้ทั้งหมดถึง 84,000 คน เธอเศร้าโศกถึงธิดาคนไหน เมื่อพระอุพิรีเถรีได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว จึงกราบทูลกับพระพุทธเจ้าว่า ลูกศรคือความโศกที่เห็นได้ยาก ซึ่งเสียบที่พระทัยหม่อมฉัน หม่อมฉันถอนขึ้นได้แล้ว เพราะพระองค์ได้ช่วยบรรเทาความโศกถึงธิดาของหม่อมฉัน ซึ่งถูกความโศกครอบงำ วันนี้หม่อมฉันถอนลูกศรนั้นได้แล้ว หมดความอยากดับหมดแล้ว ได้ถึงมุนี พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกแล้ว 34 พระสุกาเถรีกล่าวว่า พวกมนุษย์เมืองราชคฤห์เหล่านี้ทำอะไรกัน มัวดื่มน้ำผึ้งดีดนิ้วมืออยู่ไม่เข้าไปหา พระสุกาเถรีผู้กำลังแสดงคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เล่า ส่วนพวกคนที่มีปัญญาเข้าใจ ดื่มพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ซึ่งเป็นธรรมทำให้ผู้ฟังชุ่มชื่น มีโอชะดุจกับบุคคลเดินทางไกล ได้ดื่มน้ำฝน ซึ่งเราคือพระสุกาเถรี ผู้มีธรรมบริสุทธิ์ ปราศจากราคะ มีจิตตั้งมั่น ชนะมารพร้อมทั้งเสนามารทั้งหลาย 35 พระเสราเถรี มารกล่าวกับพระเสราเถรีว่า นิพพานเป็นที่สลัดออกไม่มีในโลก ท่านจะทำประโยชน์อะไรด้วยวิเวกเล่า เชิญท่านบริโภคความยินดีในกามทั้งหลายเถิด อย่าได้เป็นผู้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลย พระเสลาเถรีโต้ตอบกับมารด้วยภาษิตว่า กามทั้งหลายเปรียบด้วยหอกและหลาว เป็นเขียงรองสับขันธ์ทั้งหลาย บัดนี้เราไม่มีความยินดีในกามที่ท่านพูดถึง เรากำจัดความเพลิดเพลินในกามทั้งปวง ได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสได้แล้ว ทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว มารผู้ชั่วร้ายเลวทราม ท่านจงรู้อย่างนี้ ท่านถูกเรากำจัดแล้ว สวัสดีค่ะ